แต้วตอบตรงข่าวใหญ่ที่ลือกันใช่ข่าวแต้วแต่งงานหรือเปล่า เรียกได้ว่าตอนนี้หัวใจกำลัง in love หนักมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆอย่างแต้วณฐพรเตมีรักษ์กับไฮโซประไนพรประภาและเป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกันนั้นก็ดูจะหวานแบบหนักมากน้ำตาลยังอายเลยล่ะค่ะแถมหลายๆคนยังได้เห็นแต้วในลุคเซ็กซี่แซ่บๆอีกด้วยล่าสุดแต้วได้ไปออกงานอีเวนต์โครงการจัดประกวดออกแบบบ้านเมื่อถามถึงเรื่องความรักในตอนนี้ที่เห็นว่าแต้วจะควงคู่ไฮโซประไนออกงานแต่งแทบทุกอาทิตย์โดยแต้วได้ตอบว่าอาจจะเป็นช่วงอายุที่เพื่อนๆเริ่มจะแต่งงานกันแล้วซึ่งงานล่าสุดเป็นงานแต่งเพื่อนที่จังหวัดเชียงใหม่และทีมงานจะต้องใส่ชุดทักซิโดซึ่งคนในงานไม่แซวแต่คนที่อยู่นอกงานแซวกันเพียบเลยซึ่งแต้วบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคิดไกลเรื่องแต่งงานเพราะตัวเองก็ยังไม่ได้วางแผนเกี่ยวกับอนาคตอยากจะทำปัจจุบันให้ดีก่อนซึ่งถามถึงงานแต่งในอนาคตแต้วตอบอย่างขำๆว่าจะได้แต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาละค่ะคุณไฮโซประไนได้ยินอย่างนี้แล้วจะขอก็รีบขอเลยจ้า